ขอน้ำให้
ใช่ไม่ได้เอาน้ำเลย
คุณชัยธวัชหน่อยสิคะไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ไม่เคยต้องเรียกเลยนะ ผมพูดเล่นจะเอาไปทานได้ไปทานเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอาไปทานเลยค่ะ
ไม่ผมมีเยอะมาก
เอาติดรถไว้อะค่ะมีเยอะค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ค่อย
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวให้ทีมงาน
ผม
ไม่
ใส่
ฉุกละหุกนะไม่กินแป้งเหรอ
ต้องขอไม่ครับผมไม่ค่อยแบบทานจุกทานจิกเท่าไหร่
อ๋อ
กินก็กินเลย
งั้นเอาเป็นมื้อเลยไหมคะในห้องมีนะคะ
ไม่ <laughs> เป็นไรครับเมื่อกี้ไข่กินมาแล้ว
<laughs> ทำเองใช่ไหม
ขออภัยขออภัย
ไม่เป็นไรครับ
คือผมจะนัดหลายทีแล้วก็
ใช่ครับก็
โอ้นี่คุณผู้ชมบอกว่าต้องร้องเพลงถ้าไม่ร้องเพลงเหมือนไม่ได้มารายการนะคะร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
<laughs>
ฮะ
ทุกคนบอกร้อง
ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้วตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
เพลงร้องเพลง
ตัดไปแล้ว
ใช่ทุกคนบอกร้องเพลงร้องเพลง
ฮะ ตัดไปแล้ว ร้องเพลง ร้องเพลงยังทันนี่
เอาคราวหน้าแล้วกันคราวหน้าแล้วครับ
มีใน TikTok อ่ะ มีใน TikTok นะคะใน TikTok ยังไลฟ์อยู่ค่ะ
เดี๋ยวคุณพิธาจะหมองครับใจเย็น
ใช่ไหม เดี๋ยวพิธาจะหมอง เขากล้าพูดฮะ เดี๋ยวพิธาจะหมอง ฮะ
นี่คนที่ร้องเพลงเพราะที่สุดในพรรคคือใครรู้ไหมครับ
ใครคะ
ใครฮะ
พิจารณ์ครับ
อ๋อเหรอคุณพิจารณ์เหรอคะ
พิจารณ์
โอ
ร้องเพลงหรือร้องไห้
้
ร้องเพลง
ฮะ
ตอนนั้นคุณพิจารณ์ร้อง
ทียูแบนทียูแบนนะครับทียูแบน
อ๋อเหรอคะแล้วเป็นนักร้องนำเหรอคะ
อ๋อเขาทียูแบนเหรอ
เนี่ยเด็ดสุดแล้วคนเนี้ย
ไม่ผมถือว่าถ้าเขาอยู่ในพรรคก้าวไกลถือว่าเป็นคนร้องไม่เพราะทันทีเพราะถ้าร้องเพราะต้องอยู่ในลายรังสิมันต์โรมกับวิโรจน์
ต้อง ฟังคุณพิจารณ์
ไอติม
รังสิมันต์โรมนี่ตอนขึ้นไปร้องครั้งแรกในที่ไปประชุมฝ่ายสังสรรค์ฝ่ายค้านเนี่ย
เออ เออ
ผมแทบจะเอาน้ำ
ไอแทนใช่ไหม เราพูดกันตรงๆ ไอแทนใช่ไหมณเวลานั้นร้องเพลงอะไรใช่ไหม ฮะ ฮะ
พูดไม่ถูก
หัวเราะหัวเราะชอบใจ
ฮะสักเพลงหนึ่ง
เอาเข้าหน้าครับ
สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
เอาเข้าหน้าเถอะครับ
สักท่อนหนึ่ง
ไม่ได้เตรียมเลยเลยครับ
ฮะ
ไม่ได้เตรียมจริง
มีเพลงเก่งไหมคะที่ร้องประจำ
ไม่มีเลยครับขนาดร้องในพักก็ต้องถามว่า ร้องได้เดี๋ยวให้ร้องเพลงอะไรบอกมานึกเป็นคนนึกไม่ค่อยออกครับมันจะร้องเพลงอะไร
นี่ ไม่เอา วันหลังคุณเตรียมเนื้อมาเลย
เพลงอะไรคะ
แล้วคุณตกลงคุณชัยธวัชกับธนาธรใครร้องเพลงเพราะกว่ากัน
ยกให้คุณธนาธรแล้วกันครับ
ฮะ
<laughs>
มาตรฐานนี่ผมก็ถือมั่วซั่วนะเนี่ยอ่ะขอบคุณมาก ไว้โอกาสหน้าตกลงนะ
เชิญคุณพิจารณ์มาร้องครับ จะได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ พรรคก้าวไกลบ้าง
คือเป็นพรรคที่ร้องเพลงได้ชื่อว่าไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ต้อง มีคนร้องดีหลายคนครับ
ไม่คุณพิธาก็ถือว่าดีนะ
คุณพิจารณ์ดีครับ
เหรอแล้วมีใครอีกที่ร้องดี
คุณณัชชา
เดี๋ยว สสใหม่ๆเนี่ยยังไม่เคยเห็นฝีมือจริงๆแต่ตอนที่ผม
อืมคุณณัชชาก็ร้องเพื่อชีวิตไง
ไป ทำเวิร์กช็อปก่อนช่วง เตรียมเลือกตั้งผมก็ให้บังคับให้ทุกคนร้องเพลงนะ สสเพื่อสมัครเขต
เพื่ออะไร
อ๋อเพื่อที่จะหาตัว
ผมบอกว่าถ้าคุณร้องเพลงไม่ได้คุณไม่สามารถชนะเลือกตั้งได้ผมบอกแบบนี้
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
มันเป็นการแสดงความกล้าที่จะ ขึ้นเวทีด้วยพูดแล้วก็ร้องเพลงมันบางทีไปงานกับชาวบ้านอะไรคุณต้องถูกขอร้องเพลงไง
อืม
อ๋อทุกคนสสเขตร้องเพลงได้เปล่า
แล้วผมก็ ใช่เวลาผมไปอบรมเตรียมเลือกตั้งอ่ะ ช่วงแรกๆผมก็จะบังคับจะมีช่วงค่ำก็ต้องบังคับให้ทุกคนไปร้องคาราโอเกะคนละหนึ่งเพลง
แล้วใครร้องได้แย่ที่สุดสารภาพมา
แล้วก็ผมก็บอกเลยว่าใครร้องเพลงไม่ได้ มึงสอบตก
ใครร้องเพลงไม่ได้มึงสอบตก เพราะมันเป็นการแสดงถึงความกล้า บางทีไปงานชาวบ้านก็ต้องไป
ไม่เป็นงานชาวบ้านต้องร้องนะครับมันจะมาแบบไม่ร้องไม่ได้
แล้วตัวคุณทำไมไม่ร้อง
ไอ้ผมก็ร้องได้
เอาเลยค่ะใจสั่งมาเหรอคะ
แต่วันนี้ผมเหนื่อยครับ พี่ยุทธก็กรุณาผมแล้วกันถือว่าปลุกผมมาผมต้องเป็นเงื่อนไข
โอเควันนี้ถือว่าปลุกมาอันนี้เรื่องจริงน้องไบร์ท
ค่ะ
ทีมงานเพิ่งบอก
ปลุกตอนเช้าเลย
โทรไปพี่ยุทธเขาโอเคนะแต่เดี๋ยวว่างอีกทีเพราะเพิ่งตื่น ยังไม่รู้จะมาไงเรียกคนขับรถไม่ทัน ใช่ไหม เออ
จริงๆวันนี้คือนานๆจะได้ตื่นสายทีนึงครับพี่ยุทธ
อ๋อจริงๆ
เอาไ
แล้วผมก็บอก
วัน
ม้ฟาดผมเถอะ
ผมก็บอกคนขับรถว่าวันนี้ให้มารับช่วงประมาณเที่ยงให้เขาพักด้วยเพราะคนขับรถยิ่งไม่ได้พักกว่าผมอีกถูกไหมครับเพราะเขาต้องตื่นก่อนผมแล้วก็
ใช่ใช่ นอนหลังเรา
รอหลังเรานะครับนั้นเนี่ย
อุตส่าห์บอกเขามารับประมาณเที่ยง
<laughs> ก็จะนั่งทำงานที่บ้านก่อนแล้วก็อะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวแต่จริงๆผมขับรถเองได้เดี๋ยวหลายคนจะหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
คือช่วงหลังเนี่ยพักเขาห้ามผมขับรถเอง
เพราะ
เพราะว่าบางทีพักผ่อนไม่พอนอนน้อย
เพราะ มี ครั้งหนึ่งผมหลับเผลอหลับในแล้วก็
อืมนั่นไง
รถชนในซอยนี่นะครับแบบชนกำแพงนะครับ ดีไม่ชนคน
โอ้โห นี่หลับในมาแล้วเหรอ
<laughs> เขาหลังจากนั้นเขาก็เลย ห้ามผมขับรถครับ
อ้าวแล้ววันนี้ฝืนมติพรรค
แต่ว่าเช้านี้ขับมาแล้ว
ขับมาแล้ว
ไม่ถึงว่าไม่ถึงกับไม่ขับเลยแต่ว่าเวลามีงานมีอะไรก็อยากให้ผม
ค่ะ ได้พักผ่อน
พัก
ค่ะ
ทานอะไรยังฮะ
ทานแล้วครับ
ทอดไข่
เจียวไข่ทานเมื่อเช้า คุณชัยธวัชบอก
ทานกับภรรยาแล้วครับจริงๆตั้งใจจะเช้านี้ก็จะ มีเวลาให้เขาบ้างเลย
เอาเถอะเอ้ยเราแย่งมาทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่
ก็แล้วผัดผักบุ้ง
นี่กำลังด่าเราหรือเปล่าน้อง
เราแย่งมาทุกอย่างเลย
นี่เขากำลังด่าเรานะ
แย่งเวลาพัก
ก็ไม่เป็นไรครับก็
เวลาครอบครัว
ผ่อน แย่งเวลาครอบครัว
เวลาพักผ่อน ฮะ
เราแย่งมาทุกอย่าง
แต่ผัดผักบุ้งเจียวไข่กินแล้วครับ
เอาแฟนชื่ออะไรฮะ
<laughs> ก็อย่าเลยครับ
แฟนชื่ออะไรฮะไม่ผมจะขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ฮะ เออน้องไบร์ทยังไม่เคยไปใช่ไหมไปร้านกาแฟเขาอะ
ยังเลยค่ะ
วันไหนเราบุกไปดีกว่า
เดี๋ยววันหลังแวะไปเที่ยวโซบานะคะ
โอ้ยตอนนี้เขากำลังทำค็อกเทลสูตรค็อกเทลกันครับ
นะคะ
เหลือฮะค็อกเทลอะไรอย่าบอกยี่ห้อนะ
ไม่หมายถึงว่า ผมเห็นเขากำลังเริ่มคิดที่จะทำค็อกเทลขายครับ
อ่า
ผมเมื่อวานเห็นโอ้โหมีฝีมือดีเขามาช่วยคิดสูตรให้
อื
อ๋อ
ม
พอดีแวะไปเข้าไปทำงานที่พักเมื่อตอนค่ำ
ค่ะ
อ่ะให้กลับไปพักเถอะมีเวลาอีกเล็กน้อยจะกลับไปอยู่กับภรรยาสักนิดหนึ่ง
อ๋อไม่ได้แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะได้ทำงานแล้ว
ไปต่อแล้ว
แล้วคนขับจะมารับที่นี่ไหม
เดี๋ยวผมก็กลับไปทำธุระเดี๋ยวไม่ครับเดี๋ยวนัดเจอกันที่นัดกันครับ
อ๋อเอาขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้ง
ค่ะ
น่าเสียดายที่ไม่ได้คุยเรื่องนี้ต่อนะ เราได้ฉกชิงเวลาส่วนตัวของเขามาหมดเลยต้องโทษน้องไบร์ท น้องไบร์ทเป็นคนคิดบอกพี่ยุทธทำไมเราไม่คุยกับคุณชัยธวัชนะ
แล้วคุณชัยก็มาจริงๆค่ะ
ครับไม่ก็ต้องผมก็เกรงใจด้วยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ผมก็ไม่รับ นัดหลายครั้ง
ไม่ยอมมา
ไม่ติดธุระแต่วันนี้ว่างพอดีขอบคุณมากนะ
อ่ะ ไปพักผ่อนนะไปพักผ่อน
โอเคครับ
คะขอบคุณค่ะ
นะฮะเดี๋ยวขอให้ทุกอย่างราบรื่นก็แล้วกัน
ค่ะ
สำเร็จไม่สำเร็จขอให้สิ่งที่ต้องการจะทำเนี่ยได้ทำทุกอย่าง
ครับขอบคุณมากครับ
ไอ้สำเร็จหรือไม่เราก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
อยู่เหนือการ ควบคุมใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เอาทีมงานไปส่งสักนิดหนึ่ง
พี่อ้างวันนี้ใส่ถุงให้หน่อยค่ะเพราะถ้าถือแบบนี้จะ
คุณชัยธวัชไม่ร้อง คุณชัยธวัชไม่ร้อง
แล้วให้ใบร้องแทนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณชัยธวัชกลับมาก่อนนะคะมาร้องเพลงค่ะ
ไปเถอะไปเถอะ เดี๋ยวเขาด่าแล้วฮะขว้างอะไรมาได้
เอาใส่ถุงไปค่ะไปทานเผื่อไปทานในรถ
ฝากไปสักลังหนึ่งเถอะ
ค่ะ
น่ารักไหม
บ๊ายบาย
โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้ยาวนานมากเลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ
ไม่เราถึง อย่าไปคิดเรานั่งเปิดเป็นเพื่อนกัน
เออ
ดูไปเรื่อยๆสิ
ค่ะ
ไหนปิดตรงไหนอีกแล้ว นิ้วก็ใหญ่อีก
ปิดตรงนั้นเลย
นิ้วพี่